สวัสดีค่ะ ช่อง Mai duckly ค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ มาถ่ายรูปเล่นกันเฉยๆ ซึ่งจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยถ่ายรูป ไม่ค่อยถ่ายรูปเพราะว่าไม่ค่อยรู้มุมตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะลองมาตั้งกล้องถ่ายรูปเล่นกันดู เย้ ซึ่งชุดวันนี้ก็จะเป็นเสื้อยืดลายทางกับกางเกงขาสั้น เย้ คือแบบไม่มีอะไรเลยอะเดี๋ยวลองไปถ่ายรูปกันดูนะ เขินจัง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะ โอเค ตั้งกล้องเสร็จแล้ว แต่ว่าเราจะมาถ่ายกล้องในมือถือกันนะคะ แล้วก็จะมีขาตั้งกล้องแบบนี้ เดี๋ยวตัดภาพไปดูที่กล้องโทรศัพท์กันเลยค่ะ โอเคเขาก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะแบบโอเคหรือยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าแบบก็ถือว่าถ่ายรูปเล่นเนาะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็รบกวนคอมเมนต์มาหน่อยนะ ชอบกันไหมหรือว่าแบบมันเป็นยังไงคือเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอะเขาเลยแบบอยากถ่ายรูปเล่นก็เลยออกมาทำคลิปนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ